โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นปลายเดือนพฤศจิกากันแล้ว ใกล้จะสิ้นปีแล้ว วันนี้ Touring Edition ขออนุญาตอัปเดต บรรยากาศในร้าน ตอนนี้ก็มาถึงทางที่เรากล้าพูดได้ว่า 90% แล้ว 90% นะ แต่อาจจะเป็น 110 ก็ได้นะ 90 ของพี่โดม ตอนนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันไปได้ 90% แล้วในการ ย้ายร้านมาแล้วเราปรับปรุงร้านใหม่โดยโซนเพิ่มเรียกว่าเพิ่มโซน ที่นั่งแล้วก็ขายเครื่องดื่มรวมไปถึงธุรกิจล้างรถของเราที่เราเพิ่งจะเปิดตัวไปได้ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็เรียกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันอยู่นะครับมีบริการเพิ่มเติมนี่ ปึ๊บ ดูบรรยากาศกันหน่อย นะครับหน้าร้านเราจะอยู่ที่ บริเวณใต้ทางด่วนนะครับงามวงวานถ้าจริงๆเนี่ยให้เข้างามวงวาน23นะแต่ซอยมันจริงๆเนี่ยใต้ทางด่วนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นซอยงามวงวาน21นะแต่ถ้าหาป้ายซอยงามวงวาน21หายังไงก็หาไม่เจอ เพราะป้ายมันหายากมากนะครับก็เข้ามาที่ซอยงามวงวาน23แล้วก็ วิ่งมาตาม หมุดหรือให้สังเกตง่ายๆก็คือ วัดบัวขวัญประตู 2นี่เราอยู่ข้างๆวัดบัวขวัญประตู 2วันนี้มีงานลอยกระทงกันด้วย โอเค บรรยากาศในร้านอันนี้เป็นโซนช่าง นะครับตอนนี้กำลังเก็บเครื่องมือ พี่ก้องทักทายหน่อย ทักทายลูกค้าหน่อยพี่ก้องสวัสดีครับอันนี้คือพี่ก้องนะครับเขาชื่อก้องเขาไม่ใช่ตากล้องหรือถือกล้องนะ นี่น้องก้องหัวหน้าช่างนะหัวหน้าใหญ่ นี่ แล้วก็เรามีสมาชิกใหม่เป็นสมาชิกใหม่เก่า นะเคยอยู่กับเรามา 4-5 ปีแล้วพี่มอสครับพี่มอสสวัสดีลูกค้าหน่อยสวัสดีลูกค้าเพื่อนๆหน่อยนะพี่มอสจะเป็น เรียกว่าหัวหน้าทีม ล้างรถ detailing ของเรา นี่ อันนี้คือโซนช่าง ก็จะแบ่งออกเป็น2 bay นะครับในการดูแล ประกอบชุดแต่งให้กับลูกค้านะครับเราพยายามที่จะทำให้การทำงานในทุกๆส่วนเนี่ยเป็นมาตรฐาน นี่เลย ต่อมาเป็นโซนของ เรียกว่าเป็นโซนของร้านก็แล้วกัน นะครับเป็นโซนของ shop นี่โซนของ shop เนี่ย นะครับก็จะแบ่งเป็นเรียกว่าชั้น2แต่ชั้น2ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเก็บของไปก่อนนะครับชั้น2เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราปรับใหม่นะครับให้เป็นพื้นที่สำหรับจอดโชว์ รถที่เราแต่งเสร็จแล้วหรือกำลังใกล้จะเสร็จ นี่ก็จะจอดโชว์อยู่บริเวณนี้หรือจะเป็นรถที่ รอลูกค้ามารับ จอดโชว์กัน นะครับ ในส่วนของร้านนะครับก็เรียกว่ามีที่นั่งกว้างขวางขึ้นนะครับเราพยายามที่จะ ตกแต่งแล้วก็ลงทุนเพิ่ม นี่ฮะ เปิด ประตูเฟิบเข้ามานะครับในส่วนของตัวภายในร้านก็จะมีของที่เรียกว่าเป็น เน้นเป็นของแบรนด์มาตรฐาน อันนี้ก็เป็นโซนของกระจุกกระจิกพวกบรรดาน้ำยงน้ำยา นะครับพิกดีไซน์ เป็นตัว ชุดยึดโทรศัพท์ที่เราชอบเหลือเกินส่วนตัวผมชอบมากนะครับ Quad Lock เราก็มีสั่งได้นะครับแล้วก็ที่เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันนี่ นะครับ CG ออกเสียงได้ถูกแล้ว CG AIO 5 Lite นี่ครับ เรามีชุด display ให้ด้วย เผื่อใครอยากจะมาดูตัวจริงก่อนตัดสินใจก็มาดูที่นี่ได้ นี่ครับ ชุดยึดโทรศัพท์ก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบเลยทีเดียว นะครับSteelmate ก็มานี่ Steelmate ก็จะเป็นชุดชาร์จแบตเตอรี่ ชุดปั๊มลมนะครับชุดปั๊มลมแล้วก็เป็น power bank ในตัว หรือถ้าเราเรียกกันสั้นๆก็คือ jump start นั่นเอง นะครับ Steelmate น้ำยงน้ำยา Repsol น้ำยาเดี๋ยวมีมาอีกแบรนด์นึง นะครับแล้วก็ สินค้าที่ขายดีก็จะเป็นพวกตระกูลลูปทั้งหมด นะครับของกระจุกกระจิกอื่นๆ ก็มาเลือกดูกันได้หรือนะครับเอาชัวร์ๆทักมาก่อนนะครับสั่งของกันมาก่อน แนะนำแบบนั้นนะครับโซนไฟกำลังตกแต่งอยู่ยังไม่เสร็จ 100% นะอย่างที่บอกนะครับตัวโซนของชุดไฟเนี่ยเรากำลังพยายาม display อยู่นะครับแล้วก็จะมีชั้นวางของโชว์ ตัวเรือนไฟ นะครับสินค้าขายดีของเราก็เป็นเดนารี่กับเปียนั่นเอง นะครับกล้อง Mio นะครับ M760D ตัวนี้ตัวท็อปยอดนิยม นี่ครับเรียกว่าเรียบหรูเรียบหรูไม่ต้องมีหน้าจอนะครับดูผ่านแอปโหลดแอปได้เลยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบแบบไม่เกะกะไม่เกะกะแล้วก็ไม่ต้องการดูหน้าจอตัวนี้เลยเหมาะมากๆ นะครับโช้คนะครับ Profender YSS Öhlins สั่งกันได้ นะครับแล้วก็จะมีโซนของตัวปี๊บนี่พยายาม จัดของกันอยู่ นะครับโซนปี๊บอลูมิเนียม นะครับโซนกล่อง นี่ครับ ไว้เดี๋ยวถ้าเราจัดเสร็จ 100% แล้วก็มีของแบบให้เลือกช็อปเลือกชมเนี่ยนะ เดี๋ยวก็จะทำรีวิวกันอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น สั่งของกันก่อนถามมาในเพจถามได้เลยนะครับว่าอยากได้อะไรใส่รถรุ่นไหน สินค้าอะไรแจ้งกันมานะครับพยายามจะหาให้ได้ทุกๆคันทุกๆคน นี่ครับอย่างที่บอกว่าจะมีชั้น2นั่นด้วยนะ นี่ครับบันไดชั้น2มาแล้ว ก็ รอ part ต่อไปโซนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ชั้น2ที่เราว่าจะหาสินค้าอื่นๆมาขายเพิ่มเติมนั่นเอง นะครับ แล้วก็เราไปดูในส่วนของ โซน อื่นๆเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอันนี้เป็นโซนใหม่ เพิ่งทำเสร็จยังไม่เสร็จก็ยังทำกันอยู่นี่แหละนะแต่ว่า โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าเอาไว้นั่งชิลๆแล้วนะครับ สนองนี้เจ้าของร้าน นี่ นะครับโซนนี้ร้านนี้เราให้เรียกชื่อว่าดีบาร์นะครับ ดีบาร์แอนด์กาแฟ ป้ายยังไม่มาแต่ป้ายหน้าร้านไวนิลมาแล้วนะครับดีบาร์แอนด์กาแฟ นี่ครับ กาแฟก็จะเป็นเครื่องดื่มเย็นเป็นหลักนะเพื่อนนะ จะมีเครื่องดื่มเย็นเป็นหลักนะครับ สั่งกันได้นั่งชิลกันได้ นี่คือโซนของ กาแฟแล้วก็ ให้เพื่อนๆหรือลูกค้าที่มานั่งรอการแต่งรถ สามารถนั่งรอได้ นะครับมีจุดนั่งรอหลากหลายโซนเลย นี่ช่างก็กำลัง ทำประตู นะครับ ประตูก็พยายามดีไซน์ให้มันออกมาดู ถูกใจเจ้าของร้าน นะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งอันนี้ไฟยัง กำลังเดินอยู่ยังไม่เสร็จนะครับอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน detailing ล้างรถนะครับ ธุรกิจนี้หรือร้านนี้เนี่ยเราให้ใช้ชื่อว่า The Bike Wash and Detailing นะครับก็จะเป็นโซนล้างรถ นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการขัดเคลือบเคลือบแก้วด้วยในอนาคตเร็วๆนี้เลย นี่ครับ ตัวโซนล้างรถของเราเราก็พยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์หรือ น้ำยานะครับที่จะช่วยดูแลรักษารถของลูกค้าของเรา นี่ครับ ก็เรียกได้ว่าออกรถมาแล้วเคลือบแก้วกับเรานะครับ แต่งเสร็จ แต่งก็นั่งรอนะครับ หรือนะครับจะมารับค่ำๆนะครับ หรือจะส่งรถให้เราไปรับนะครับ เรามีบริการรับแต่งส่ง ทั่วราชอาณาจักร นี่ฮะ ล้างเสร็จแต่งเสร็จ ล้างใหม่เอี่ยมๆนะครับ แล้วก็ส่งกลับให้มีบริการแบบนี้เลยนะครับ ก็ครบวงจรณปัจจุบัน สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ Touring Edition นะครับ แล้วก็ตัวร้าน ดีบาร์แอนด์กาแฟ นี่ The Bike Watch and Detailing นะครับ แล้วก็ นะครับป้ายจริงยังไม่มาเอาป้ายนี้ไปก่อน นะครับ ดีบาร์แอนด์กาแฟ นี่เลย โอเค ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม มีอะไรเดี๋ยวอัปเดตกันใหม่ๆ เดี๋ยวก็จะพยายามมาอัปเดตให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ